หนึ่ง กิจกรรมอาราธนาศีลห้าทุกเช้า สอง กิจกรรมปลุกจิตสำนึกความกตัญญูต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ สาม กิจกรรมวิเคราะห์ฝึกคิดแบบพุทธ สี่ กิจกรรมเข้าวัดทำบุญตักบาตรในวันพระ ห้า กิจกรรมสวดมนต์อบรมคุณธรรมประจำสัปดาห์ หก กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม เจ็ด กิจกรรมทำดีต้องได้ดี แปด กิจกรรมส่งเสริมการออมทรัพย์คุณธรรมความพอเพียง เก้า กิจกรรมตลาดนัดพอเพียง แลกเปลี่ยนประมูลของมือสอง สิบ กิจกรรมผู้ใหญ่ใจดี สิบเอ็ด กิจกรรมสุจริตจิตอาสา สิบสอง กิจกรรมห้าสอรักษาสิ่งแวดล้อมทำขยะสวัสดิการ สิบสาม กิจกรรมงานประจำปีวันเด็กแห่งชาติ สิบสี่ กิจกรรมโครงการอาหารกลางวันแบบยั่งยืน สิบห้า กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนนักศึกษา สิบหก กิจกรรมต้านยาเสพติด สิบเจ็ด กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษา สิบแปด กิจกรรมแผนที่คนดี สิบเก้า กิจกรรมดนตรีไทย ยี่สิบ กิจกรรมทุนการศึกษาจากภายในและภายนอก ยี่สิบเอ็ด กิจกรรมสวัสดิการและขวัญกำลังใจบุคลากร ยี่สิบสอง กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอนามัย กิจกรรมและโครงการทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของนายกิติพงษ์ สัทธาวานิช ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนางแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ราชบุรีเขตสอง